ไหนอ่ะ เออ อะไร ไม่เห็นได้กะ ไปเลยไป เออ Good morning. หนูอยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า
เอาเออเอา เอาก็ พลิกมาทำไมอ่ะ น้องทำอะไร ไปเลยกู๊ด
เก่งอ่ะ เก่งมากเลยนะลูก
โอ้โหฝอยเท้า
เฮ้ยให้เปิดไปดู
อ้าวเต้นดิเต้นดิ
จบแค่นั้นจบแค่นั้น
Okay. Okay. Yeah.
ไม่ดู
เอาแค่เนี้ย อะไรวะ นี่ต้องดูออก้านี่เต้นบัลเล่ ต้องดูออก้านี่เต้นบัลเล่ โอ้โห B-boy แล้ว B-boy โอ้โห B-boy แล้ว B-boy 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 มา นี่
คือถ่าย
ออกัสออก้า พรุ่งนี้เนี่ย ป๊าป๊าจะบวชแล้วนะ
หนูก็จะไป หนูก็จะไป
แล้วรู้ไหมว่าป๊าป๊าจะบวชเป็นอะไร
ไม่ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
บวชเป็นอะไร บวชเป็นปาร์ตี้
ก็แล้วแต่
ป๊าป๊าจะบวชเป็นพระ เอ
ป้าบวชถ้าป้าไม่บวชจริงป้าส่งคลิปมาให้อย่าเต้นยับอีกเลยนะ
อ
ก็แล้วแต่
<laughs> ก็แล้วแต่ป๊าป๊าไปบวชเป็นพระดีไหม ดีป่ะ
อืมไม่ดี ถ้าบวชเป็นพระต้อง เอาไม่ให้ผมเต็มเลยนะไม่ให้หัวล้านเลยนะ ป้าก็ต้องโกนผมแล้วก็มาต่อต่อต่อผมอีก แบบนี้แบบนี้โกนผมแบบนี้
ไหน อ๋อ
ก็เลยไม่มีผม
คนผมแบบห่านห่านไม่มีผม
ใช่
โกหกพระเขาพูดว่าอะไร
มุสา ซายาย่า มุสา
โก โกหกคือ
มุสา
มุสา
ก็หมูสาแปลว่าภาษาอังกฤษหมูสาแปลว่าโกโคโกโค
แล้วพระเป็นยังไง พระคือใครรู้เปล่า
พระเป็นคนที่ทุกคนต้องไหว้
อ๋อ พระเป็นคนที่ทุกคนต้องไหว้
ใช่ ต้องคนต้องถวายพระ
อืม
ถ้าพระมาต้องให้คนถ้าคนอุบัติเหตุต้องนอนใน ที่ไม่ให้คนเห็น และต้องไหว้พระด้วยถึงเขาจะไปอยู่บนฟ้า
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดถ้าเกิด
แล้ว
ขึ้นสวรรค์ด้วย
ทำดีจะอยู่สวรรค์ถ้าเกิดทำดีจะอยู่สวรรค์แต่ถ้าทำไม่ดีจะ ตกนรก แล้วก็กลายเป็นเปรตด้วย
อืม อืม
หนูทำอย่างนี้ได้ อัญชลี วันทาอภิวา
นี่
วันทาอภิวา
โอ้โห
อัญชลีวันทาอภิวา ครูอุ๋ยสอน
เก่งมากเลย
ป้าหนูอยากไปกับป้าได้ไหม
ได้พี่
ออก็ไม่อยากไปอยากอยู่กับยาย
เออ ไม่เป็นไร ออก้าก็ไม่ต้องไป ออก้าก็อยู่บ้าน
ไม่ ยายไปด้วย
อ้าว ก็ไม่ไปเองอ่ะ
ไป
แล้วพัดใส่เสื้อสีอะไรรู้ไหม
เหลือง ม่วง เหลือง
ถูกต้อง
แต่ตัวต้องเป็นสีชมม่วง ตัวต้องเป็นสีม่วง
ตุ๊ดเป็น
<laughs> ตัวเป็นสีม่วง
อืม
ดูป้ามาดูนี่เพื่อน
เขาเรียกแมงวัน
แมงวัน เอ๊ะ
เฮ้ย อันนี้
เดี๋ยวจะหวังมาก
ฟังนะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวป้าจะไปบวช
บวช
บวชเป็นอะไร
พระแล้วป้าจะเต้นยับไหม
ป้าไม่เต้น <laughs> ไม่เต้นยับแล้ว
แม่จ้าแม่แม่แม่เฝ้าแล เลี้ยว แม่คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน ได้ ลูกหลายคนเกิดมาน่าแปลกใจ เลี้ยงไม่ได้แม่คนเดียวไม่เลี้ยว แล
อันพระคุณบุญเหลือของพ่อแม่บวชให้แก่คราวนี้ดีหนักนะ แก่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามา รอดปากเหี่ยว
ป้าเจ็บไหม
กว่าจะโต ขาดน้ำนมบ่มลูกจนเติบใหญ่ จำกันได้
ป้าต้องหัวล้าน
ย้ำย้ำอยู่คนเดียวเลย
ดีใจทั่วลูกพอได้บวชเรียนเสียงหมอควันดังกังวานหวีดในหู เออ เออ
หน้าเป็นไงบ้างเนี่ย
อ่ะ นี่นี่ดู
รอเลย มาแล้ว มา เฮ้ย ร้องไห้ด้วย ลูกร้องไห้เลย
ป๊าป๊า
เอ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
พี่เป็นไงหาย
เหมือนเลยครับ
ไม่หายมาไม่เจอพี่ผมมาหาเสร็จ
ก็แล้วแต่ พรุ่งนี้ป๊าป๊าจะเป็นพระแล้วนะครับป๊าป๊าจะไม่เต้นยับ แล้ว ต่อจากนี้ไปป๊าป๊า จะสวดยับ
ปลาขี้ลืม
อืม อ๋อจุ๊บหน่อย
ไปบวชกับพระไหมลูก
ไปกับหลวงพ่อได้ไหม
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ
จุ๊บหน่อย
อ่ะ
จุ๊บเจ๊
ลาป้าป้าจะไปบวชแล้ว
บายบายบาย
บาย
Oh my dad, I love you. เฮ้ย
ทำอย่างนี้ แล้วก็กระโดดยืนแล้วก็กระโดดนะครับ โอเคไหมโอเคครับหนึ่งนับด้วย
เอาแล้วค่ะ
ค่ะอาก้า
เฮ้ย
โอเคนอนนอนนอน
กิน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 อีกนะเออกิน
เช็คอันนี้ไว้ทำอะไร
ครับ
ตาก็จะเล่าอะไรให้ฟัง พี่วัดจับหอยทากอะ
อืม
เอาโยนในน้ำตาเรา
เออไปเร็วๆสั่งมัน อืม อืม
เสียงอะไรบังคับช้างเหรอ อ๋อ
ต้าอิ่มยัง
ไม่เอาแค่รักแม่
แล้วก้ารักทีไรเอาก้าก็ดื้อทุกทีเลยอ่ะ
ขอโทษ
โทษใคร
ขอโทษแม่
พูดเพราะๆดิ
ขอโทษครับ
แต่แม่มานะ
ทำไมครับ
แม่ไม่ไป
ทำไมอ่ะแต่แม่มา
เอาแม่เขาต้องไป แม่แม่เขาต้องไปฟังกี้อะครับ นะ
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca, que por el cigarrillo. Tú sabes que yo soy Armando Lío. So deja la muela, que a ti te gusta fiesta.
I love you.
หนูขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe ถึงหนึ่งร้อย subscribe แล้วขอให้ทุกคนติดตาม ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe
การพูด เร็ว
หนูขอให้พี่ ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe ถึงหนึ่งล้าน subscribe นะคะ ขอให้พี่ๆทุกคน
อ่า ทำถ้าถ้ากดแล้วจะระเบิดตุ้มเลยนะครับ ขอบคุณนะครับหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวพี่หวังคนเดียว